ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกสอง ร้อยตำรวจเอกยุทธนาพลอยสุข รองสารวัตรสอบสวนสน.แสมดำรับแจ้งเหตุรถชนกันซ้ำซ้อนมีผู้ได้รับบาดเจ็บบริเวณทางลาดขาลงสะพานต่างระดับถนนพระรามสองมุ่งหน้าสมุทรสาครแขวงแสมดำบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครไปพร้อมกับหน่วยกู้ภัยปอเต็กตึงเจ้าหน้าที่อปพรบางขุนเทียนที่เกิดเหตุเป็นช่วงลงสะพานกว้างสี่เลนตรวจสอบช่องทางเดินรถด้านขวาสุดพบรถสามคันชนกันซ้ำซ้อนเสียหายพังยับเยินคันแรกนะเป็นมิตซูบิชิรุ่นปาเจโร่สีน้ำตาลทะเบียนกรุงเทพคันที่สองเป็นกระบะอีซูซุดีแม็กสีขาวทะเบียนนครศรีธรรมราชคันที่สองในบรรทุกปลาดุกเต็มคันรถส่วนคันสุดท้ายเป็นกระบะสี่ประตูอีซูซุรุ่นไฮแลนเดอร์สีแดงทะเบียนกรุงเทพเบื้องต้นก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายสาหัสประกอบไปด้วยนายเอกอมรบุรุษเกิด สี่สิบแปด ปีผู้ขับปาเจโร่มีอาการขาหักสองข้างนายคมกริตกิจเกต สี่สิบสาม ปีขับบรรทุกปลาดุกร่างกระเด็นลงไปนอนอยู่ในร่องน้ำเกาะกลางถนนอาการศีรษะแตกขาซ้ายหักหน่วยกู้ภัยรีบนำตัวทั้งสองส่งโรงพยาบาลพระรามสองแพทย์ทำการเยียวยารักษาอย่างเร่งด่วนสอบสวนนายไพฑูรย์สิริธนากรกุล สี่สิบสอง ปีคนขับกระบะสี่ประตูยืนรอให้การกับตำรวจในที่เกิดเหตุบอกก่อนเกิดเหตุขับรถลงจากสะพานต่างระดับมาตามปกติตกใจที่เห็นคู่กรณีด้านหน้าทั้งสองคันจอดนิ่งสนิทเพราะชนท้ายกันอยู่และคนขับรถทั้งสองคันต่างก็ลงมาสำรวจสภาพรถเพื่อเคลมประกันจังหวะนั้นเองตนเองก็เบรกห้ามล้อไม่ทันเสียแล้วพุ่งชนท้ายรถบรรทุกปลาดุกอย่างจังก่อนที่จะเสยท้ายรถปาเจโร่อีกทอดหนึ่งทำให้ผู้ขับขี่ทั้งสองรายทั้งสองคันได้รับบาดเจ็บดังกล่าวพนักงานสอบสวนเชิญนายไพฑูรย์ไปสอบปากคำทำประวัติที่สน.แสมดำยังไม่ได้แจ้งข้อหาใดๆกับฝ่ายใดต้องรอผู้ได้รับบาดเจ็บคู่กรณีอีกสองรายอาการทุเลาซะก่อนก่อนที่จะเชิญตัวทุกฝ่ายมาสอบสวนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย